อ่า อันนี้ก็เป็นยอดนะคะ ยอดแบบนี้ แบบนี้นะคะ คือพอเก็บได้เลยนะคะ อันนี้ ก็กำลังเก็บอยู่นะคะ กำลังเก็บอยู่ เก็บแบบนั้นนะคะ เก็บยอด สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ชวนเพื่อนมาทำ แกงผักหวานป่าใส่ไข่มดแดงนะคะ นี่คือส่วนผสมและวัตถุดิบของเราค่ะ เริ่มจากน้ำสักประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ หรือมากน้อยตามความชอบของเรา ต่อด้วยน้ำปลาร้าค่ะ สักสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกหอมแดงกระเทียมนะคะ นำไปตำค่ะ ตำพอหยาบๆค่ะ พระเอกก็คือผักหวานกับไข่มดแดง อันนี้นะคะ ใส่เห็ดฟางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตำพริกหอมแดงกระเทียมจ้า ติดเตาแก๊สค่ะ ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไปสัก ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ จากนั้นรอเดือดค่ะ น้ำเดือดๆนะคะ ใส่พริกหอมแดงกระเทียมที่เราตำลงไปเลยนะคะ น้ำเดือดปุดๆค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ ต่อจากนั้นเมื่อเดือดแล้วนะคะ ใส่เห็ดฟางนะคะ ใส่เห็ดฟางตามลงไปเลยค่ะ เดือดปุดๆค่ะ ใส่ผักหวานป่าลงไปเลยค่ะ ค่ะ เดือดปุดๆค่ะ สุดท้ายใส่พระเอกค่ะ ไข่มดแดงลงไปเลย แกงผักหวานหอมๆ เสิร์ฟเรียบร้อยค่ะ เพื่อนก็อย่าลืมลองทำทานดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ